ครับสวัสดีครับพี่น้อง YouTube ทุกคน ก็ เข้ารับมารับชมคลิปของช่องตาล Channel แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันเยอะๆนะครับ อ่ะวันนี้ก็ติด ทีมงานเว็บไซต์จบเหมือนเช่นเคยครับ เมื่อวานมายังไม่ถึงนี่เลย ทำเร็วๆนะพี่น้อง ถือว่าเอาดินแห้งไปปูวิ่งนู้นครับพี่น้อง อยู่กับช่วงเช้าๆครับ อากาศก็เชิงเย็นๆหน่อยครับวันนี้ อ่ะ นี่ล็อกกี้ <laughs> มาถึงก็ทักทายเลยครับพี่น้อง ไม่เห็นรถเสียเดียวว่ะ เนาะ พี่น้องมาไหม รถเสียเดียวไม่เห็นเนาะ นี่ก็ เห็นแต่แค่เนี้ย3 คัน เสียเดียวไปไหนวะวันเนี้ย โอ้เจ้าสิไปไสอ่ะ โอ้ อันนี้มันเป็นดินหน้าดินสวยครับ เอาไปปูนู่น เอาไปปูที่รถติดเมื่อวานนี้นะครับพี่น้องที่ผมถ่ายให้ดู เสียงเชื่องก็หึมเลยรถแมคโคร พอดูคันนี้แป๊ดครับ ไม่ค่อยนอนเท่าไหร่มั้ง เอาไป ล็อกกี้มาเลย นี่ โอ้เหยียบไปแล้วครับ ล็อกกี้ถอยมาครับ กระบะข้างคันนี้ สูง60นะผมว่าเนี่ยไม่ใช่55หรอก ถ้า50ก็จะเตี้ยอย่างคันนู้น แต่มันผมว่ามัน60แล้วนี่ ไป ยังไม่พอครับ ไป ล็อกกี้ ไปแล้วครับ อันนั้นกับล็อกกี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวมาดูล็อกกี้ขึ้นถนนก่อน ไปแบบ เบาๆครับนี่ อ่ะ เพียโน่ถอยมาครับ เดี๋ยวเราปิดท้ายด้วยคันนี้เนาะล็อกกี้สีชมพูเนาะ ก็ไม่มีอะไรจะพูดมากนะครับพี่น้อง <laughs> ให้ดูกันไปเรื่อยนี่แหละ ฟังเสียงรถไปด้วย ช่วงนี้ผมก็ มันไม่มีรถที่จะให้ถ่ายแล้วก็เลยแบบ เลยมานี่แหละ มาดูทีมงานนี้เกาะติดทีมงานนี้แหละครับ จะไปถ่ายนู่นก็ไกล รถคันนี้มันสวยจริงๆว่ะ สีน้ำเงินแก้วนี่ ผมว่าถ้าเป็นกระทะ ชุบโครเมียมเนาะ ใส่หมวก แต่งโอ้ สวย ทรงมันได้อ่ะรถคันเนี้ย มาแล้วนี่ เห็นอยู่3คันนะเสียเดียวไม่เห็นครับประกาศหาตัวเสียเดียวครับ <laughs> อ๋อ <laughs> เล่นกันแล้ว นี่210ครับนี่ไปแบบสบายสบายเลยครับนี่ ไม่ต้องเหยียบมากเลยครับ เบาๆไปเลย เหลือปิดท้ายคันนี้ครับ เมกานี่ ไม่ใช่ ล็อกกี้ขอโทษทีครับพี่น้องโอ้ยติดปากเนาะ ล็อกกี้สีชมพูครับนี่ มันไม่ออกสีชมพูแล้วมันออกสีคล้ายๆเลือดหมูเนาะพี่น้องว่าไหม เอาอะไรมาให้พ่อเนาะไอ้น้อง ยังไงก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ตาล Channel หน่อยนะครับ พี่น้องช่วยกันกดติดตามหน่อยนะครับ ช่วยกันแชร์กดติดตามให้หน่อยครับ ผมจะได้มีกำลังใจมาถ่ายให้ดูทุกวันครับ ยังไงก็ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ ที่มาคอมเมนต์ให้กำลังใจครับ เห็นอยู่ ผมเข้าไปดูแล้ว ขอบคุณจริงๆครับ ที่ให้กำลังใจ ขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของผม ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ พี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ คนไหนเข้ามารับชมใหม่แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วย ช่วยกันกดติดตามช่วยกันแชร์ไปครับ เนาะ นี่ โอ้ สวยเวลาถูกแดดนี่เงาวับ สีน้ำเงินเนาะ เขาเรียกน้ำเงินแก้วไป อ๋อ กระเตทิศครับ อันนี้ 195 นะพี่น้อง เป็นช่าง 195 ครับ นี่ มันต้องเหยียบหน่อยครับ ช่าง 195 กำลังเหลือเฟือเลยนี่ อ่ะ ยังไงก็เดี๋ยวผมขอทำธุระก่อนนะครับ ยังไงก็ขอลงคลิปเพียงนี้ครับ เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูใหม่ครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ก็เข้ามารับชมช่องของตาล Channel แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมาไลฟ์ให้ดูใหม่ครับ ก็บ๊ายบายพี่น้องทุกคนครับ สวัสดีครับ